อะไรเกียร์ห้านี่ไงอ๋อมันกดค้างได้ฮะท่านผู้ชม เอาตายเลยนี่ไงนี่ไงจะประตูมาตบตัวตายหนึ่งนะครับมาไอ้คิง ตบหัวโยกไปเลยน้องเฮ้ย ทุบแม่งเลยอุ้ยไม่โคตรอื่นเลยวะเอาก็จะเอาโอ้โหได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว อะไรอาคายวุฒ เพิงมึงกับเพิงกูนี่กูโหดกว่าไอ้หนุ่มชาร์จแล้วก็ทุบตายไปครับผมเออสวยรอรอนี่รอ ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ワンピースバウンティーラッシュじゃもん。
กระลาสวัสดีมิตรรักแฟนเพจที่อยู่ในแกนไลน์และนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กูเองซิสลอมาตายควายตะลึงตึกโปตะโลโตตึงนะฮะเราอยู่กันใน One Piece Bounty Rush เกมวันพีชที่หลอกแดกตังกูอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมอะไรเนี่ยให้กูซื้อยี่สิบเพชรมาถึงก็หลอกตังกูเลยเฮ้ย มีแหละครับที่เราจะไม่เติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาขนาดนี้แล้ว <laughs> มึงทำการตลาดได้ดีมากนะครับหลอกให้กูเสียตังค์ได้ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ที่ สี่พัน ว่ะเฮ้ยเอออยู่กันในวันพีช bounty Rush ท่านผู้ชมเราจะมาทุกๆการที่ฉลอง อี เอ็กซ์ นะครั้งนี้ก็ฉลองห้าปีแล้วท่านผู้ชมว้าวแน่นอนฮะตัวละครตัวใหม่ของเรานะครับมาดูกันนั่นก็คือ ไม่ใช่นี้นี่เลยนะฮะใช่ปะเนี่ยไม่ใช่อันนี้ <laughs> ฉลองห้าปีกาชาตัวซุปเปอร์การันตีระดับสี่ดาวหนึ่งตัวไม่ใช่แล้วนี่เลยหมัดอัคคีและองค์หญิงอสูร S กับยามาโตะนะครับสามารถเปลี่ยนร่างกันได้ยาฮู เอ็ก ตัวใหม่ล่าสุดเลยผู้ชมมันก็บอกโคตรโกงเลยเราก็ไม่รอช้านะครับเราซื้อบัตรแดงมาแล้วด้วยนะมันมีบัตรแดงเราซื้อด้วยนะครับอ่าใบละประมาณเก้าร้อยบาทประมาณนั้นนะครับกูก็จับเลยเก้าใบ <laughs> ตึงๆแต่ก่อนอื่นนะฮะเรามาทิ้งดวงกันก่อนนะครับจัดไปนี่เลยไม่ได้อะไรหรอกแต่ฮะล้างดวงเฉยๆส่วนใครที่ไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับก็ไปอุดหนุนแอดนุนกันได้นะฮะก็มีไอดีดองพงดองเพชรกันเต็มเลยนะจ๊ะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับพี่ชายผมเองไปซื้อกันเยอะใครได้อยากได้ อี เอ็กซ์ หลายๆตัวเงี้ยแต่เราก็ไม่ต้องถึงระดับนั้นละครับเพราะเราก็ <laughs> เติมยับอยู่แล้วเป็นหมื่นอีกแล้วนะฮะโอเคมีอะไรให้แบบ วางยาก่อนไม่วางยานี่เลยนะฮะ ได้ได้ S มาอันนี้ได้ S หรือเปล่าพี่โอ้โหข้ามไปก่อนเลยได้ S มาตูดอยู่ แต่กูมีแล้วมานะครับเก้าใบตึงๆนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ S จากบัตรแดงเท่าไหร่กี่ตรงกี่ตัว ไม่ค่อยจะคาดหวังเท่าไหร่เลย ใบแรกกันเลยดีกว่านะผู้ชมครับมากันเลยเลซาโก้นะครับมากันเป็นกงเป็นแก๊งนะครับสมบัติทอง ถุงแดง เลขสามสองภูสีภูกาก เออข้ามเลยดีกว่าไหมตรงนี้ อ้าวเป็นไงล่ะมึง <laughs> ได้ตัวเปรตอะไรก็ไม่รู้มาหยุดแมมกูจ่าบ้านะครับไปใบต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมากันเป็นเป็นกงเป็นแก๊งนะคะสมบัติทองธงทองเลขสามสองอย่างนี้ดูภูครับผม ภูกากอีกแล้ว ภูกากอย่างนี้เราข้ามเลยปักธงสายวิ่งใครวะแต่ยามาตูเป็นสายหมัด ฮะ
人々を傷つけやがって。
ไอ้วัวโลดนี่ใครวะโอเวอร์โฮโอเวอร์โฮไมฮีโร่ ได้แต่ตัวเปรตอะไรเหลือเจ็ดใบแล้วพี่ มากันเป็นแกโอ้โหโอ้โหหนักเลยรอบนี้หนักเลยสามสองธงแดงแต่ภูแดงใช้ได้อย่างนี้ต้องเปิดออกดูข้ามเลยปักมาหมัดอย่างนี้มาแน่นอน
頑張るんだよ俺は。
ชอปเปอร์มาทำไม <laughs> กูไม่ได้เรียกมึงมานะพี่ไอ้มันจะไม่ออกจริงๆแล้วบัตรแดงนะพี่ชายโอเคมาโอเคมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะสามสองธงทองสมบัติทองภูแดงอย่างนี้มาแน่นอนใช่แน่ๆข้ามเลยหมัดอย่างนี้มาเลยเอสมัดอัดตู้ถูกใจใช่แล้วใช่เลยมาแล้วหนึ่งตัว มัดอาคีองค์หญิงอสูรเอสและยามาตูดคุงสวยกับพี่ตัวเล็กมาแล้วมันต้องอย่างนี้ดูว่าขออีกสักตัวได้ไหมพี่จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับได้มาแล้วหนึ่งตัวครับโอเคสมบัติแดงนะครับโอเคโอ้โหเลขไม่มีเลขยี่สิบเจ็ดครับผมแต่ภูกากข้ามเลยแล้วกันกาจอกแน่นอนทรงนี้สี่ใบสุดท้ายท่านผู้ชมครับต่อกันเลยยาวๆเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับธงแดงนะฮะโอ้โหภูกากอีกแล้วข้ามครับผมอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นวะ <laughs> กูถามจริงเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะสมบัติทองเลขยี่สิบเจ็ดภูกากอีกแล้วท่านผู้ชมอะไรมันจะเกลือขนาดนี้พี่ชายผมสองครั้งสุดท้ายท่านผู้ชมเลซาโก้กันโอ้โหหนักเลยรอบนี้หนักเลยแต่โอ้โหสามสองภูก็กระจอกนะฮะ แม่เกลือตั้งแต่ต้นปีเลยกูจ้าบ้า สุดท้ายท้ายสุดแล้วท่านผู้ชมครับสามสองธงแดงภูแดงอย่างนี้ข้ามไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหมดตูดออนไลน์ มันไม่คิดจะออกให้กูเลยหรือยังไงโอเคเรามีใบนี้อยู่ค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมครับเปิดไปก่อนเลยละกันนะฮะได้อูทบมา ต่อเลยละกันนะครับผมน่าจะได้ตัวหนึ่งตอนนี้เรามีอยู่สิบหกใบแล้วนะครับเราก็ไปเปิดต่อนะฮะให้มันได้เยอะๆมาเสียเพชรกันหน่อยละกันเดี๋ยวเขาบอกว่าพี่เสียเติมจังเดียวไม่ได้อะไรเลยกาเกมมันเกลือครับพี่เฮ้ยแต่มันได้ทีละหนึ่งเองเหรอบ้านะ เกมนี้มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยปัดสายวิ่งแล้วมาแต่ฟักเกอร์เอามาทำไมพี่ทรงนี้สามสองภูอะไรเอ่ยภูทองเอ้ยภูแดงอย่างนี้มาแน่นอนใครมาล่ะไม่มีเลย <laughs> บาโทลูมิคุมะ อีกแปดรอบเลยท่านผู้ชมครับโอเคจัดไปยาวๆนะฮะโอ้โหแต่อย่างนี้นะครับเกลือไอ้หูไอ้หัวโล้นมาอีกแล้ว มันไม่คิดจะออกให้กูหน่อยเหรอพี่ฮะ คนอื่นก็ทีดงทีเดียวได้อะไรเงี้ยกูเติมตั้งเยอะไม่เห็นได้อะไรเลยฮะพี่รอบสุดท้ายท้ายสุดนะครับจัดไปชุดใหญ่ไฟกาผิบนะฮะมาออกเลยพี่สักตัวโอ้โห เน้นเน้น <laughs> แดกเกลือเน้นเน้นปีนี้ไปนะครับการันตีมาอีกหนึ่งตัวพี่ชายเลเวลเจ็ดสิบมาแล้วเฮ้ยกูจะบ้าเราก็ไม่รอช้าที่จะทำให้มันนั้นเป็นเวลร้อยให้ท่านผู้ชมครับจัดไปดีไม่รู้หรอกมันเก่งหรือเปล่าแต่เอาเวลร้อยไว้ก่อนนะฮะกูชอบนะครับสองตัวนี้ <laughs> เป็น S อยู่แล้วเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ S มาตูดของเรานะฮะเป็น อี เอ็กซ์ เวลร้อยไปน้องนะฮะแล้วก็อย่าลืมอัพ boost นะครับต่างๆด้วยสโก skill ก็อัพไปเลยครับผม skill แรกของนี่เลย S ของเราคือปืนอัคคีนะแล้วก็อันที่สองนะครับอัพไป ชื่อ skill ว่าฉันมีธุระเก็บแค่ไคโดเย่ๆเกิดตึงแล้วก็ skill ของยามาโตะก็จะมีฉันอยากลองใช้ชีวิตอิสระกับที่สองฮะปานสนปานสอนกัมปนาตมาดูที่ตาแรกกันเลยดีกว่าครับผมของเราก็มีนะฮะ S นะครับนะโอ้โหพ่อกูก็มานะครับซันจิและก็นามินะครับ <laughs> มาดูฝั่งเขากันโอ้โหเกียร์ห้าเกียร์สี่ซาโบและก็คิงล่างถอดหน้ากากแล้วมาดูกันนะเล่น S ก่อนเลยเราชอบ S อยู่แล้วเปลี่ยนตัวเนี่ยมันยังเหมือนแบบไอคิดรอหรือเปล่าท่านผู้ชมกูไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูกันก่อนไม่ได้เล่นนานนะครับไปเลยเลซาโก้นะครับลงไปมาพี่ชายโอเคพ่อกูดึงธงแล้วพ่อกูดึงธงแล้วไอ้น้อง มารอท่าแรกก่อนเลยนะครับจัดท่าแรกนี่ปืนไฟเอ้าแม่งระยะมันสั้นดีกว่าอะไรเกียร์ห้านี่ไงอ๋อมันกดค้างได้ฮะท่านผู้ชม เอาตายเลยนี่ไงนี่ไงจะประตูมาตบตัวตายหนึ่งนะครับมาไอ้คิง ตบหัวจุกไปเลยน้องเฮ้ยทงนี้พี่ขอแล้วนะจะวับ ชาร์จตบตายเฮ้ยโคตรแรงโอ้ยนี่แหละครับผมพลังเวลร้อยน้องเฮ้ยพวกมึงบอดหรือเปล่าเนี่ยไอ้แม่ได้แดดหรอตบเลยนี่ไงขี้แตกไปดีเอสมาโอ้โห อะไรอุนติอุนติอะไรยิงไฟตายโอ้หมดอ่ะอะไรเกียร์ห้าเกียร์ห้าอ้าวโอ้ยเกียร์ห้าถล่มกูงั้นมึงโดนถ้าอักคีเพลิงกูหน่อยนี่เลยปล่อยเพลิงรัวๆปั๊บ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 นี่มันไงเผาเผา burn ไม่ burn ตูมตายโอ่งสองตัว ลงมาก็ตายหมดไอ้น้องขอแล้วนะทงนี้พี่ขอแล้วเออแล้วก็เปลี่ยนตัว โอเคสวยมาตรงนี้กูขุดทุบคู่เลยตูมไม่ตายด้วยโอเคหายหายหายไปไหนพี่ชาร์จตบตายเออ อะไรอะไรโอ้เปลี่ยนตัว มาแล้วก็เผาเพลิงนี่เป็นไง แล้วก็ยิงไฟปั๊มตายน้องตายมาดิอะไรมึงใช้ผลกูดิซาโบไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนุ่มติดบูแล้วน้องกูติดบูแล้วเอา โอ้ย อะไรบักคิงบักคิงมึงอะไรตบคู่หมดตายโอ้หมดแถวเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ครับอืม กูตายเลย ยังไม่ทำเปลี่ยนอะไรเลยบ้าคิวเกินไปแล้วท่านผู้ชมกูบ้าคิวเกิน <laughs> ไปอุนติทำไรอุนตินี่ไงตุยน้องไม่ได้แดกกูหรอก ขอเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแล้วก็โอ้โห กูจะแพ้แล้วกูจะแพ้แล้วทุบแม่งเลยมาน้องอะไรเกียร์ห้าเกียร์ห้าเกียร์ห้ากูขอดึงธงก่อนพี่ดึงธงธงนี้ของกูเอ้า เต็มกระบาลกูเลยขอธงขอธงสิบเก้าวิแล้วเอาธงก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้นี่ทุบแม่งเลยนะครับเปลี่ยนตัวแล้วก็โบกโบกก่อนตรงนี้กูโบก ไม่โดนอะไรเลยขยายไป skill เพลิงก็ไม่โดนทุบทุบทุบแล้วกูยัดแล้วกูยัดโอ้โหล้มล้ม เฮ้ยชนะชนะโอเคได้อยู่นะผู้ชมเฮ้ยตาแรกนะเนี่ยหลังจากนี้ไม่ได้เล่นมาหลายเดือน แต่ก็ได้ เอ็ม วี พี อยู่ดีมาดูตานี้กันครับผมโอ้โหยามาโตะเอสนะครับโซโลและก็ซันจิล่างหายตัวได้ฝั่งเขามีเอ่อจำไม่ได้ชื่ออะไรโอเคนะครับเกียร์ห้านะครับอาคายวุฒและก็อุนตินะฮะปาเลซาโก้กันส่วนตัว S เนี่ยเอาไว้ burn ได้นะผู้ชมแต่ว่านะยามาโตะเนี่ยมันเอาไว้ทุบได้นะผมว่ายามาโตะน่าจะเล่นมันกว่าแต่กูชอบ S นะฮะ ต้องเอา S ดีกว่าพร้อมแล้วก็เลซาโก้นะครับนะโอเคพายุไปทางนู้นก็ดีอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปมั่วบ้านงานตรงกลางกันดีกว่านะครับมันมากันแน่ตรงกลางมันมากันแน่นะครับเราไป burn ตรงกลางเลยไงเราไป burn ตรงกลางเลยนะครับมาแล้วมาแล้วกูกระโดดก่อนเลยกระโดดก่อนเลยแล้วก็ burn ใครเข้ามาตายใครเข้ามาตายในวงเนี่ยนะโดน burn ทุบแม่งเลยอุ้ยไม่โคตรอื่นเลยวะ เอาก็จะเอาโอ้โหได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว อะไรอาคายวุฒ เพิงมึงกับเพิงกูนี่กูโหดกว่าไอ้หนุ่มเออโดน burn burn กูโดนแอะโอ้ยลอยเลยพี่โอเคไม่เป็นไรพายุเข้าตรงกลางพอดีเราถอยออกมาก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวโอ้ยโดนช็อตโดนช็อตเกียร์ห้าช็อตกูแต่เกียร์ห้าตายตายด้วยพายุก็โง่เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนยามาตูดแล้วก็ชักธงเลยพี่ โอเคสวยมาตรงนี้แล้วก็หวดไปทุบตากลางหลังเลยตายหูไม่ตายโง่ มาเด้ชาร์จแล้วก็ทุบตายไปครับผมเออสวยรอรอนี่รอ รออะไรล่ะพี่เฮ้ยพ่อกูกูขอเล่นพ่อกูหน่อยโอ้ยพ่อกูปาดกูโดนพ่อปาดกูโดนพ่อปาดพ่อกูติดแล้วพ่อเครื่องกูติดแล้วเออเป็นไงล่ะ มาจับว้ากูโดนกูโดน เกียร์ห้าอุ้ย เอาธงมันพี่เอาธงมันเออสวยมาดิมาดิกูเผาก่อนเอากูกด skill แล้วไม่ติดไอเวน burn burn นี่ burn เลยใครเข้ามาตายใครเข้ามาตายหนุ่มมาแน่บึ้มก็ไปนะครับไม่โดนอะไรเลย ทำไปเพื่ออะไร ระหว่างนี้แหละทุบเลยได้มาแล้วนะฮะได้หรือเปล่าไม่รู้ทุบนี่เลยบักรอตายไปพี่ขอแล้วนะแต่พายุมาแล้วไม่น่าทันออกมาก่อนมาเอสนะครับเอสเล่นพ่อมึงหน่อยเอสนี่นะโอ้ไม่โดนโอ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงเผาแม่งดี burn ไม่ burn โอ้โหโดนเสียบกลางหลังตายเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหมเร็ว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 เรากำลังแพ้อยู่พี่ชายเรากำลังแพ้อยู่โอ้ยมันเอาธงหมดเลย โดนโดนหมดเลยหมายน้องทุบแม่งตายไปดิเฮ้ยได้ไปเนี่ยสักธงเดียวได้ไปเนี่ยทันไปเนี่ยพี่มีใครชักธงอื่นบ้างไหมพี่ขอเลยเร็วพายุมาเร็วพายุมาแล้วแต่กูไม่กลัวกูยังชักธงโอเคชนะเฉย ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนุ่มเฮ้ย ของแท้ เอ็ม วี พี เฮ้ย เอ็ม วี พี อีกแล้วเป็นไงกันบ้างครับผมกับนี่เลยฮะเออหมัดอัคคีนะครับนะกับยามาตูดของเรานะครับ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะครับซึ่งเดี๋ยวก็มีอีกนะฮะซึ่งหลายคนอยากได้หนวดดำกันนะซึ่งกูก็อยากได้หนวดดำเหมือนกันนะครับเราก็ต้องเก็บเพชรกันต่อไปแล้วก็เก็บเศษพวกนี้กันต่อไปเพื่อจะได้เล่นหนวดดำนั่นเองโอเคคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ครับผมมาเกลือต้นปีกันเหมือนเดิมไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป